สวัสดีค่ะ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านกฎหมาย ให้แก่เยาวชนแกนนำในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศการจัดอบรมถ่ายทอดความรู้ด้านกฎหมาย ซึ่งจัดโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม โดยใช้สถานที่ภายในห้องประชุม โรงแรมชาลองบูซีกอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นสถานที่จัดอบรม ซึ่งผู้ที่เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ เป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเป็นเยาวชนแกนนำจากทั้ง 18 อำเภอ ในจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน 50 คนโดยรูปแบบการอบรมเป็นการบรรยายถ่ายทอดความรู้ด้านกฎหมายใกล้ตัวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด พร้อมทั้งกิจกรรมนันทนาการ เล่นเกมสนุกสนาน โดยสอดแทรกเนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมาย สิทธิหน้าที่ของเด็กและเยาวชน สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้เป็นการดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ในการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ด้วยการน้อมนำพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเยาวชนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเพื่อให้เติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีและสามารถนำไปขยายผลสู่กลุ่มเพื่อน ครอบครัวและสังคมต่อไป
การใช้การป้องกันตัวครับเป็นการให้กฎหมายโดยการให้เรารู้ทันว่าอันไหนควรไม่ควรครับว่าเป็นแบบ ข้อนี้ห้ามทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครับ
ครับก่อนหน้านี้เรารู้ไหมครับตรงนี้พอ
ไม่ค่อยได้ทราบเลยครับถ้าไม่ค่อยได้ติดตามข่าวครับไม่ค่อยได้ทราบแต่พอมาได้อบรมก็คือพี่เขาแนะนำดีมากครับให้ความรู้แบบเต็มที่มากเลยครับ
ทางด้านครูที่นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมได้กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้นำความรู้เรื่องกฎหมาย สิทธิหน้าที่มาถ่ายทอดให้กับเยาวชน ซึ่งเป็นนักเรียนแกนนำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งนอกจากเยาวชนที่ได้เข้ารับการอบรม จะได้รับความรู้ด้านกฎหมายแล้ว ยังสามารถนำความรู้ไปขยายผลสู่เพื่อนในโรงเรียนและครอบครัวได้ค่ะ
โดยพื้นฐานกฎหมายยาเสพติดถ้าเราไม่อ่านถ้าเราไม่สนใจจริงๆเราก็จะไม่รู้ พอเขาได้มาวันนี้แล้วเขาได้รู้ได้รับทราบเขาก็จะสามารถนำไปปฏิบัติหรือนำไปถ่ายทอดให้คนอื่นได้ ในส่วนของกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ หนึ่งละพอเขารู้ สิ่งที่ทำไปแล้วมันผิดเป็นผิดกฎหมายนะขั้นตอนผิดยังไงโทษอะไรยังไงเขารู้แล้วเขาก็ไปขยายผลให้เพื่อนให้พ่อแม่ให้อะไรอยู่บ้านเขาฟังต่อได้อีก
คือกล่องกระดาษ A4 นั่นเอง นะครับลุ้นนะครับ
ครับผม power bank 11,000 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ได้ประมาณ